ฮัลโหลขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ครับผมไม่ใช่คลิปที่จะมาเกาะดังอะไรใดทั้งสิ้นนะครับผมเป็นคลิปที่เจ้าตัวขอให้ผมประชาสัมพันธ์ให้เนาะอืมก็ งั้นเดี๋ยวเราไปดู กันเลยดีกว่าครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะอืม ฮัลโหลขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมผมไม่ได้มาเล่นรังเกมเนาะซึ่งก็ ทุกคนเห็นช่องที่อยู่ตอนนี้ไหม ก็ เมื่อเช้านี้ผมช่องเขาโดนอ่าโดนแฮ็กเนาะซึ่ง ก็อย่างว่าแหละก็คือ ผมก็ไม่รู้อะว่าโดนแฮ็กได้ไงเนาะ ก็เขาบอกว่า มันเข้าช่องไม่ได้เนาะก็ ก็ฝากก็ฝากอ่ากระจายข่าวไปด้วยเนาะว่าช่องเขาโดนแฮ็กนั่นเองก็เดี๋ยวถ้าเกิดเขาคืนได้แล้วเขาน่าจะมา โพสต์ในชุมนุมเขานั่นแหละอืม อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูสาเหตุ กันคร่าวๆดีกว่าครับผมว่ามันจะเป็นอะไรเนาะ อ่าในส่วนของแชทครับผมที่ว่าผมนั้นที่เขานั้นได้ส่งมาให้เนาะซึ่ง ที่เราสังเกตดูเนี่ยรหัสมันถูกเปลี่ยนแปลงเมื่อสิบชั่วโมงที่ผ่านมา ก็คือหมายความว่า อีเมลของเราอ่ะโดนอ่ายังไงอ่ะโดนมิจฉาชีพ นำเอาไปปรับเปลี่ยนซึ่ง ก็อาจจะยังไม่ได้ล็อกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรลงทะเบียนโทรศัพท์ กับอ่ากับเบอร์กับอะไรเงี้ยก็มันเลยโดนเนาะ หรือเปล่าเนาะแล้วก็ เนี่ย ทุกคนเห็นไหมมันไม่สามารถลงอันนี้ได้เนาะซึ่ง ก็อย่างว่าแหละอืม อ่ะทุกคนลองคิดสภาพนะคือสิบชั่วโมงที่ผ่านมานับไปดิประมาณแปดโมง แปดนาฬิกาสิบห้านาทีก็คือ เขาเพิ่งมารู้ตัวว่าเขาโดนแฮ็กเนาะก็คือนับไปสิบชั่วโมงก็เท่าไหร่ ก็เขาเหมือนโดนแฮ็กเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับผมก็ อ่ายังไงซะก็เดี๋ยวรอมาประกาศอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมอ่าโอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมงั้นสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับโอเค ก็อย่าลืมที่จะไปให้กำลังใจเขาด้วยเนาะแล้วก็ ถ้าหากมีการอัปโหลดคลิป อ่าภายในตอนที่เขายังไม่ได้แจ้งว่าเขาโดนเขากู้รหัสคืนได้แล้วอ่ะอันนี้ อันนี้ก็คือไม่ใช่แล้วเนาะอืม ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมโอเคช่วงนี้ก็ระวังตัวกันด้วยนะฝนยิ่งตกอยู่โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ